TPP Land and House ขอนำเสนอที่ดินที่ตั้งอยู่เทศบาลนคร Laem Chabang อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี กับที่ดินขนาด 5 ไร่ บนทำเลดีเยี่ยม เข้าถึงง่าย สะดวกสบาย ผ่านถนนหลักและถนนรอง ที่ดินนี้เหมาะสำหรับการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย หรือการใช้งานในเชิงพาณิชย์ เนื่องจากตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีการเติบโต และขยายตัวอย่างต่อเนื่อง บนผังเมือง สีส้มอ่อนลายจุด หรือที่ดินประเภท รองรับการพัฒนาเมือง ขนาดหน้ากว้าง 61 เมตร ยาว 135 เมตร เหมาะกับการทำโครงการจัดสรรบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ โกดังสินค้าขนาดกลาง ศูนย์กระจายสินค้า โรงงานขนาดกลางที่ไม่ก่อมลพิษ อาคารสำนักงานให้เช่า และตำแหน่งที่ดินผืนนี้ยังช่วยให้คุณเพลิดเพลินไปกับสิ่งอำนวยความสะดวกสบาย พอใกล้กับสถานที่สำคัญหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำหนองกลางดง สนามกอล์ฟบูรพากอล์ฟคลับ Laem Chabang International Country Club ห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวิน Harbor Laemchabang ลานช้างมาร์เก็ต วิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชีย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชา โรงพยาบาลปิยเวชบ่อวิน และยังใกล้นิคมอุตสาหกรรมสำคัญหลายแห่งของจังหวัดชลบุรี เช่น เครือสหพัฒน์ นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดบ่อวิน แถมการคมนาคมก็สะดวก เพราะใกล้ถนนชนบท 3009 ใกล้ท่าเรือ Laem Chabang ใกล้ถนนชลบุรีพัทยา ใกล้มอเตอร์เวย์ 7 กรุงเทพพัทยา หากสนใจที่ดินทำเลทองผืนนี้ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ คุณธนพร 0962896363 และคุณโยธกา 0653539246 ได้เลยครับ